อ่ะครับมาดู อ่าแก้ไขวิอ่าชักเลี้ยวนะฮะ ลิงก์นะฮะบูท อ่ะเจ้าของเดิมเขาเอา cable tie รัดเพื่อ นะครับ ให้มันแน่นขึ้นนะฮะเห็นไหม แต่เวลาเลี้ยวมันก็ฝืดมันไม่อิสระนะฮะเห็นไหม เพื่อให้บูทมันแน่นขึ้นนะซื้อใหม่ก็จบแล้วครับ ไม่เกินแปดสิบบาทถ้าเป็นพลาสติกอ่ะ เนี่ยผมแก้ด้วยเอาลิงก์ของแมกมามาใส่ก็จบแล้ว เนี่ยเลี้ยวเรื่อยๆเลยเมื่อกี้ผมไล่รถเมื่อกี้ ทำไมมันฝืดๆวะทั้งๆที่มันลื่นอยู่ อ่ะเหลือเหลือฝั่งนี้นะเหลือฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะเห็นไหมเขาเขาแก้ด้วยวิธีการเอา cable tie รัดให้มันอันนี้นะฮะเดี๋ยวอันนี้ผมต้องดูอีกทีหนึ่งว่ามันมันจะวิ่งยังไงนะอ่าอันนี้อันนี้เอาเอาไว้ดูตอนวิ่ง อันนี้เอาไว้ดูตอนที่รถเสร็จแล้ววิ่งเลยว่ามันจะวิ่งออกมายังไงแต่มันน่าจะไม่มีผล แต่จุดนี้ไม่ได้นะจุดนี้เวลาเลี้ยวมันจะขืน เวลาเลี้ยวมันจะขืนมือหน่อยมันจะมันจะไม่เด้งกลับคืนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ไอ้มัน ชักเลี้ยว servo มันจะไม่เด้งกลับร้อยเปอร์เซ็นต์ยิ่งใส่ servo ตัวถูกแล้วมันยังมันยิ่งจะมันยิ่งจะฝืนเลยมันจะขับยาก อ่ารถคุณจะขับยากมากเปลี่ยนใหม่นะฮะอันนี้ผมเอามือสองมาใส่ให้นะ เอามือสองมาใส่ให้หามาใส่ให้เนี่ยอันเนี้ย ดีกว่าของน้าแน่นอนอ่ะเก็บน็อตให้เป็นน็อต เอ็ม สาม ตรงรุ่นด้วยเพราะว่าข้างล่างเป็น เอ็ม สาม ข้างบนก็เป็น เอ็ม สาม อันนี้ดันเป็น M อันนี้ดันเป็น เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ เนี่ยนี่เป็นเป็น M นี้ เอ็ม สามจุดห้า ตัวเนี้ย เนี่ย เอ็ม สามจุดห้า ตัวนี้ เอ็ม สามจุดห้า ตัวนี้ เอ็ม สาม ก็น่าจะอยู่นะครับประมาณนี้เป็นรถแปลงนะฮะ ผมไล่ให้หมดแล้ว ประมาณนี้ ดูดิรถลื่นๆหมุน หมุนเสร็จโอ้ยกล้องไม่โฟกัสเด็ก หมุนเสร็จก็ ลื่นๆเลย ตัวนี้ก็เป็นงานของ แซด ดี นะ <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวมามาดูอีกฝั่งโน้น ครับเนี่ยครับ เดี๋ยวก็จะเนียนๆนะฮะประมาณนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นของ แซด ดี นะครับแปลงให้น้าตำรวจไปนะครับ เดี๋ยวให้เสายึด body มาก็จบแล้วครับรถแกเดี๋ยวเย็นนี้ผมก็นั่งไล่ อ่าน้ำมันโช้คด้านหลังให้แล้วก็ด้านหน้าผมเซตไปแล้ว แล้วก็จะเก็บสายไฟให้นะครับประมาณนี้ครับ ประมาณวันอ่าอังคารพุธเดี๋ยวผมส่งให้นะครับนะขอบคุณมากครับ